เอ็ม ร้อยห้าสิบ เพื่อพลังฮึดสู้ของคนไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราสามคนในกูรูวิจารณ์ยับผมหน่องนกรู้ครับ
ครับผมอองเดเคอาร์ตครับ
และผมเซียนโกสตั๊ดไร้ปุ่มครับ
อ่ะวันนี้เรามีประเด็นอะไรมาพูดคุยกันครับ
อืม
ไม่ใช่ประเด็นแล้วครับวันนี้มีการถ่ายทอดสดนะครับ
ถ่ายทอดสดครับ
อ๋อ
ผมบิ๊
พรีเมียร์
ครับ
กแมตช์แดงเดือดครับ
ลีก ครับผม
นะฮะ
อืม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเมียของจ่าฝูงครับหงแดงลิเวอร์พูล
โอ
อืม้ซึ่งวันนี้นะฮะการถ่ายทอดสดจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มี
อุ๊ยเดี๋ยวนะคุณจะบอกนะเขามีสปอนเซอร์
ถูกต้องแล้วครับวันนี้ผู้สนับสนุนเราเริ่มเข้ามาแล้ว
เฮ้ยซิงโก้วันนี้ ไม่ได้หลักหน่วยนะฮะหลักสิบครับส
อืม
คุณ
ปอนเซอร์เข้า
ครับผม
พระ
มาหลักสิบครับ
อืม
เอาขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะครับที่
ครับ
ครับ
ติดต่อเรา
ผม
ผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สามคนมาขอบคุณมากนะฮะยังไงติดตามนะครับเกมการแข่งขันของเรามันแน่นอนครับแดงเดือด
ครับผม
อืมอ่า
พรีเมียร์ลีก
เป็นไงคุณอาร์ตตอนนี้
อ่ะมัวแต่คุยกันนะฮะตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับ
อ้าว
อ่ะเริ่มมาแล้วนะครับ
อืม
มา
ครับผม
แม่ตอนนี้นะครับผมฝั่งเจ้าบ้าน
อืม
แมนยูกำลังขึ้นเกมนะครับบุก
อืม
อ๋อ
มาแล้วนะครับ
ถือว่าตอนต้นเกมนี้แมนยูทำได้ดีนะ
ครับผม
ฮะ
เล่นกันฟุตบอลแบบดูลื่นไหลตา
มันลื่นไหลแน่นอนเพราะว่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่สนามหญ้าเขาสวยเขาได้แชมป์เขาได้แชมป์หญ้าสวยมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
อ๋อ ครับผมสนามหญ้านุ่มเนียนใช้ปุ๋ยตาปู่นุ่มใช้ดีใช้คุ้มใช้ตั้งแต่หนุ่มยันแก่ครับ
ตอนนี้นะครับเริ่มเกมประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับ
ครับ นาฬิกาจับเวลากาบินใส่ดีใส่ฟินใส่ชินจนลืมจับเวลา
แต่จังหวะนี้นะฮะแมนยูโดนทำฟาวล์ครับ
กรรมการเป่านกหวีดซะดังลั่นเลยครับผม
แม่นกหวีดดีต้องนกหวีดลุงสมรักเป่าดีไม่มีพักเป่าชะงักทุกการทำฟาว
อื
ฝากไว้ด้วยนะครับนกหวีดนะฮะ
มสุดๆนะครับ
ดูจังหวะนี้นะฮะผู้เล่นของแมนยูเหมือนจะเจ็บหนักนะครับหน้า
อืม
โอ้โห
ครับ
กรอบเขตโทษเลย
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับทีมแพทย์เข้าไปประถมพยาบาลแล้ว
โอ้โห
อ่าอ่ะฉีดสเปรย์แล้วครับตอนนี้
เรียบร้อยนะฮะ
อื
น่าจะดีขึ้นนะฮะ
มสเปรย์ฉีดตาปุ๊บปั๊บฉีดปุ๊บเย็นปั๊บชาปั๊บหายปุ๊บ
ครับ ฉีดปุ๊บ
หายปุ๊บ
ฉีดปั๊บ
หายปั๊บ
ฉีดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
หายปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ฉีดปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บ
หายปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ย
ฮ่า
คนดูเข้าใจแล้วฉีดสเปร
ครับผม
ฝากด้วยครับสเปร
ย์อ่าอ่า
เอา
ย์นะครับ
อ่าโอเคจังหวะนี้นะฮะเฟอร์มิโน่โมงครับอ่าเฉียดเสาไปนิดเดียวครับ
อ้าว โอ้โหเปิดแม่นมากเท้าช่างทองจริงไม่รู้แกใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรครับ
แม่ รองเท้าสตั๊ดตราในตู้ใช้ในตู้ใส่สบายเปิดบอลง่ายต้องใส่ในตู้
อืม เออ โอ
ฝากด้วยนะฮะ
ขาย้เก่งนะเราอ่ะ
ครับผม
<laughs> ลูกนี้นะครับเดกาพุ่งเซฟครับ
ฮะ
โอ้โหถุงมือโกลตาโอ้โหเหนียวเหนียวทั้งปีเหนียวจนเจ้าหนี้อย่างหนีนี่นี่เดินเดินทางเลยอ่ะ เออ
อ่า
เอาละครับมาเน่เลี้ยงมานะครับลูกนี้
เอาเอาเอา โอ้โหแพมเพิร์สตาดีฟองเลี้ยงลูกดีไม่มีร้องเพราะน้องๆโตๆกันหมดแล้ว
จังหวะนี้ฮะแรดฟอร์ดได้โอกาสยิง
แม่ปืนอัดลมตราลุงแป้นยิงแม่นไม่มีออกเพราะพ่อบอกไม่มีกระสุน
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังด้วยฮะ
ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยสัญญาณเราไม่ต้องไปดูกันละ
ฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ดูไม่รู้เรื่อง
ทำไมอ่ะ
คนฟังจะรู้เรื่องไหมเนี่ยพวกคุณ tie-in โฆษณากัน
เรา
หูฟังเอียแพดเสียงดีไม่มีแต่ขนาดพี่เจ๊จะจะจะใช้เลยอ่ะ
ต้องต้องฟัง นี่ไงเฉียบเฉียบเฉียบนะฮะ
ยอดยอดยอด
อ่า
ผมว่าปิดตรงนี้เหอะกลับบ้านไปดูบอลหมูกระทะดีกว่า
หมูกระทะตา เอ บี ซี เนื้อแน่นย่างดีกินอร่อยกินบ่อยๆระวังหมดนะจ๊ะ
อ่าอ้าวแหมจบครึ่งหลังซะแล้วนะครับดูไปแค่สิบห้านาทีเอง
ครับ
อ่ะยังไงพวกเราลากันไปก่อน
เออ อ้าว ครับ
นะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กางเกงยีนตาครับแน่ ใส่ปุ๊บแน่นปั๊บต้องขยับอาจไม่ครับอย่างที่คุณคิด ใส่ปุ๊บ
แน่นปั๊บ
ใส่ปั๊บ
แน่นปุ๊บ
ใส่ปุ๊บปุ๊บแน่นปั๊บปั๊บ
แน่นปั๊บปั๊บใส่ปุ๊บปุ๊บ
โอ้ย
โฆษณากันเข้าไป